เพื่อนๆรู้จักไหมคะว่านี่คือต้นอะไร นั่นก็คือต้นไผ่น้ำนั่นเองค่ะ เป็นสมุนไพรจีนนะคะที่มีอยู่ในเมืองไทยค่ะเพื่อนๆคะแล้วก็สรรพคุณก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับฝาแฝดของต้นไผ่น้ำกันด้วยนะคะ นั่นก็คือต้นนี้นั่นเองนะคะ ว่านกาบหอยค่ะเพื่อนๆคะเห็นไหมคะว่าสีของเขาเหมือนกันเลยนะคะคล้ายๆเนาะออกสีม่วงๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสรรพคุณจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนเข้าชมฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าไปดูรายละเอียดของต้นไผ่น้ำแล้วก็ว่านกาบหอยกันได้แล้วนะคะ Let's go นี่เลยค่ะเพื่อนๆหญ้าไผ่น้ำหรือสมุนไพรจีนที่เรียกกันว่าหญ้าจุยเต็กเช่าหรือหญ้าดอกฮวยอาเจียเช่านะคะถิ่นกำเนิดที่มณฑลกวางสีมณฑลกวางตุ้งและมณฑลฮกเกี้ยนค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรจีนนะคะเพื่อนๆสรรพคุณช่วยรักษาโรคไตค่ะขับปัสสาวะลดอาการอักเสบของทางเดินปัสสาวะนะคะบำบัดอาการต่อมลูกหมากโตบรรเทาอาการบวมแก้พิษร้อนในค่ะแก้พิษงูกัดนะคะชาวบ้านทั่วไปจะใช้รักษาต่อมน้ำเหลืองอักเสบค่ะลำคออักเสบนะคะท้องเดินใช้เป็นยาทั้งต้นเลยนะคะจะใช้เป็นแบบสดหรือตักแห้งก็ได้ค่ะรสชาติเย็นจืดนะคะ เดี๋ยวมนจะพาเพื่อนๆนะคะเอาหญ้าไผ่น้ำไปเพาะเพิ่มเติมกันค่ะเพราะว่าดูสิคะเนี่ยก็เริ่มร่อยหรอกันไปแล้วนะคะเกรงว่าจะสูญพันธุ์ไปจากที่บ้านนะคะ โดยวิธีการดึงออกมาให้ติดรากแบบนี้นะคะเมื่อได้แล้วค่ะก็นำมาลงในกระถางที่เตรียมดินไว้ได้เลยนะคะปักลงไปดินได้เลยนะคะขยายพันธุ์แบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะจะชอบอยู่ตามที่ชื้นแฉะริมลำธารหรือตามคันนานะคะอยู่กลางแดดก็ได้ด้วยค่ะเพื่อนๆปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมาเรามารู้จักฝาแฝดของเขานะคะบางคนอาจจะสับสนนะคะเพราะว่าอาจจะไม่คุ้นเคยเนาะนั่นก็คือว่านกาบหอยหรือว่านกาบหอยแครงค่ะมีถิ่นกำเนิดในแถบเม็กซิโกคิวบาและอเมริกากลางนะคะและก็ยังกระจายไปตามประเทศต่างๆค่ะรวมทั้งทวีปเอเชียของเราด้วยนะคะขยายพันธุ์ด้วยไหลหรือยอดหรือจะปักชำในพื้นที่ปลูกช่วงฤดูฝนนะคะหรือปักชำในถุงเพาะชำในโรงเรือนค่ะที่อยู่ในนอกฤดูฝนนะคะเจริญเติบโตได้ที่มีแดดส่องถึงครึ่งวันนะคะเพื่อนๆสรรพคุณของว่านกาบหอยนะคะเอาอย่างคร่าวๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ดอกนะคะใช้แก้เลือดกำเดาไหลค่ะใช้เป็นยาพอกแผลแผลมีดบาดแล้วก็แก้บวมได้นะคะแก้บิดจากแบคทีเรียใช้เป็นยาห้ามเลือดแก้การตกเลือดในลำไส้ค่ะขับเสมหะแก้การไอแห้งๆนะคะแก้หวัดแก้เสมหะเป็นเลือดค่ะ ในส่วนของใบนะคะ จะบรรเทาอาการอาเจียนเป็นเลือดค่ะ บรรเทาอาการกรดไหลย้อน ปัสสาวะเป็นเลือด บรรเทาอาการโรคผิวหนังฟกช้ำภายในค่ะ ในส่วนของรากนะคะ เป็นยาบำรุงตับและม้ามพิการเป็นยาถ่ายค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ในสตรีมีครรภ์หรือผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ ห้ามรับประทานสมุนไพรที่ชื่อว่าว่านกาบหอยหรือว่านกาบหอยแครงนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงล่ะ 2 สมุนไพรนะคะ ที่บอกเลยว่าหลายๆคนก็ยังสับสนอยู่นะคะ เพราะว่าเขามีความคล้ายคลึงกัน เพราะว่าอะไรยังไง เพราะว่าสีของเขานั่นเองนะคะ แต่พอได้มาเห็นแบบนี้แล้ว เพื่อนๆก็คงจะเห็นนะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่าในส่วนของหญ้าไผ่น้ำเนี่ยเขาจะมีความที่มีใบเล็กนะคะ แล้วก็เป็นพืชที่เลื้อยเหมือนจะเลื้อยดินนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราปล่อยเขาไว้นะคะ แต่ในส่วนของว่านกาบหอยหรือว่านกาบหอยแครงเนี่ยเขาจะเป็นว่านที่ตั้งตรงขึ้นนะคะ แล้วก็ยิ่งเราปลูกใบเขาก็ยิ่งแตกออกแล้วก็โตออกเรื่อยๆ พุ่งขึ้นสู่ที่สูงนะคะ เห็นไหมคะ แต่ความเหมือนของเขาก็คือความเป็นสีม่วงๆนั่นเองนะคะ สีสวยเวลาที่เรานำไปต้มนะคะ เพื่อนๆ สีออกมาสวยงามนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายหลากหลายประการตามที่ได้เอ่ยมานั่นเองนะคะ ก่อนการทานให้ศึกษาข้อมูลการทานให้ดีๆ หรือว่าจะปรึกษาแพทย์ที่เป็นแพทย์ประจำตัว หรือแพทย์แผนโบราณกันก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก Thai Herb at Home ค่ะ
โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ได้รู้จักกับต้นไผ่น้ำหรือหญ้าไผ่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็ยังรู้จักกับฝาแฝดของเขานะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ ว่านกาบหอยนั่นเองนะคะเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไว้ครั้งหน้าเราจะพาคลิปดีๆเหล่านี้นะคะ มาฝากเพื่อนๆกันอีกนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับว่านทั้ง2ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่านกาบหอยแล้วก็หญ้าไผ่น้ำนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย